เคยได้เกรด4ทุกวิชาไหม 4.00 ผมเลย
เคย
นี่จริงเหรอเด็กเรียนดีเหรอเนี่ย
เฮ้ยตอนประถมไม่เคยได้สิเหรอ
ใครที่ไม่เคยเข้าห้องปกครองบ้างเคย เรื่องอะไรไม่รู้แต่
เคย
ไม่เคย
เคย จริงเหรอสวัสดีค่ะเรามาต่อวีรกรรมที่เคยทำในโรงเรียนสมัยแบบมัธยมหรือตอนนี้ก็ได้ตอนเรียนว่าเราเคยมีวีรกรรมอะไรแบบนี้ไหมใน EP ที่
สอ
สอง
ง
เรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะคะ
โอเค
ก่อนอื่นนะคะน้องๆเนี่ยเล่นเกมไปพร้อมกับเราเลยคือเอา10นิ้วขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆหักไปเรื่อยๆว่าเคยทำไปกี่วีรกรรมเนาะเคยไม่ทำการบ้านกันทั้งห้องแบบแล้วก็นัดกันแบบพอนั่นแล้วก็ไปลอกอะลอกเพื่อนที่ตัวท็อปอะ อารมณ์แบบว่าวิชานี้ไม่ทำนัดกับเพื่อนไว้แล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้าอะเคยปะ
เคย
ไปลอกคนเนี้ยไอ้คนเนี้ยที่มันทำอยู่คนเดียวอะ
เคย
เคยไหมพี่เคยวิชาเลข
เคย
เคย
ทำไม่ได้โคตรยากเนอะ
ใช่ทุกวิชา
ส่วนมากก็จะเป็นคณิตศาสตร์นั่นแหละ
ทุกวิชาไม่เคยคิดเอง
เออ หรอ
ไม่เคยเอง
<laughs> เราจะลอกคนที่เก่ง
สายก๊อปปี้สายก๊อปปี้
แล้วคนที่ให้เขาจะให้ลอกเขาจะให้ลอกตลอดนะ
ใช่ใจดีขอบคุณมาก
<laughs> เออเคยเอาแบบตัวเองอะเอาปากกามาลองลายเซ็นปะแล้วก็วาดรูปหลังสมุดอะ
เคย
เคยไม่รู้เป็นไรชอบลองลายเซ็น
เป็นเรื่องราวเลยนะประเด็น
เราว่าเรื่องอะไร
ไปเรื่อยรถลาคนเอเลี่ยน
<laughs> อันนี้คือเรียนตอนเรียนปะ
ตอนเรียนอาจารย์พูดอะไรก็นั่งวาดเป็นตารางตารางเป็นช่องๆเหมือนการ์ตูนอะ
แล้วแบบลองลายเซ็นปะได้ลองลายเซ็นตัวเองปะ
ลองอูคิดไว้หลายแบบมาก
ทุกคนต้องเคย
ทำไมเราไม่เข้าใจเหมือนกันอะเราก็กะว่าจบไปจะเป็นคุณหมอหรือว่ายังไง
ทุกคนต้องมีลายเซ็นอะ
เออพี่ก็ลองลายเซ็นพี่ก็ชอบลองลายเซ็นเหมือนกัน
มันต้องรอให้มันสวยแล้วแบบ
เธอมียังลายเซ็นของเธอ
มี
<laughs> เธออะ
หนูยังไม่มียังหาแบบถูกใจไม่ได้
พี่ก็มีแล้วนะคะต่อไปเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะใครชอบอ่านบทกวีบนห้องน้ำบ้าง แล้วก็ตามหาแฟนแล้วก็ให้เบอร์โทรแล้วก็ด่าอาจารย์บ้างอะไรแบบมั่วซั่วไปหมดอะสารพัดในห้องน้ำ
เคย
ไม่เคย
บอกเธอไม่เคยอ่านเลยเหรอ
ไม่อ่านถ้าเป็นห้องน้ำสาธารณะก็จะอ่านแบบปฏิบัติตามกฎอะไรอย่างเงี้ยหมอ
อืม ไม่ใช่เคยเรียนปะเนี่ย
อ่านตามห้องน้ำที่มันชอบเขียนน่ะ
ห้องน้ำอะห้องนักเรียนอะ
อ๋อที่เขาชอบเขียนระบายอะไรอย่างเงี้ย
ตามผนังอะ
บอกรักบอกอะไรอะ
อ๋อ
สภาพไม่น่าไม่เคยนะมันมาลาเข้าห้องน้ำมันก็ต้องเพลินๆบ้างแหละเอาจริง
อ่าน แต่เป็นอ่านแต่ว่าเราไม่เคยเขียนลงไปในนั้น
เค้กว่าพี่ทำไม
ๆมันก็ต้องเพลินๆแบบนั่งฉี่ว่าโอ้มันเขียนอะไรกันแล้วเนี่ย <laughs> เป็นเรื่องเป็นราวเลย
แล้วขำปะขำปะ
ข่าวบางคนมันก็เขียนเขียนต่อกันอะเขียนต่อกันไปเรื่อยๆอะ
ตลกอ่ะ
คือเรางงว่าเอ้ยเขาถึงขั้นนี้เลยเหรอวะใช่ไหมเออเคยรวมตัวนัดกันใส่ชุดพละปะ
เคย
ทั้งห้องอะนะ
ไม่ถ้าเป็นทางห้องอะไม่ถ้าทางห้องไม่เคยแต่ถ้าเป็นแก๊งอะเคย
เคยเหรอเอาแล้วทีนี้คือผิดกฎไหมอะ
ใช่ ผิด
เอาแล้วทำไมอะไม่สน
นายแคร์
นี่น้องค่ะน้องเค้กน้องข้าวอะ
เคย
ยังไง
ก็ถ้าใส่ก็ต้องใส่มาทุกคนเลยแหละก็แบบแต่เขาพอโดนก็โดนด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมไม่รู้ทำไมแบบเป็นเหมือนกันไหมคือแบบชอบใส่ชุดพละทุกคน
มันสวย
มันง่าย
มันง่ายต่อการแบบทำนู่นทำนี่ทำอะไร
กางเกงกับเสื้อ ใช่ป่ะ
ใช่มันสวยด้วยแหละ
กระโปรงมันนั่งผ่านอะมันไม่คล่องอะเนอะใช่ใช่ต่อไปข้อที่5พี่ก็เคยทุกข้อเลยนะทุกคนเคยรวมนัดกันอะใต้อาคารป่ะก่อนจะไปไหนอะต้องไปจุดจุดหนึ่งหรือว่าตรงที่ประจำของพวกเราอะเคยป่ะ
เราเป็นแบบเป็นยังไง
เคย
เหมือนว่าเป็นจุดนัดพบอะ
ทั้งห้องหรือว่าแค่แก
อาจจะเป็นแก๊งก็ได้
เคย
เหมือนกันเคยเหมือนกันของพี่น่าจะเป็นแบบตรงหน้าเวทีเว้ยสมัยเก่านานมากแล้วเค้กอะ
โต๊ะม้าหินที่เดิม
ตรงไหน
หน้าโรงเรียนเลยใกล้ๆหน้าโรงเรียนมันจะมีโต๊ะม้าหินประจำ
อืมแล้วพี่ข้าวอะ
ม้าหิน
ตรง
ที่มันจะมีสวนหย่อมอะสวนหย่อมไอ้ตรงที่มันเป็นพาภัยมันนี้เป็น
อืม
พระไพวณิช
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจทุกคนก็จะมีจุดแบบรวมพลของตัวเอง
หน้าห้องนั้นอะ
ใช่
อาจารย์เข้ามาสอนใช่ป่ะทุกคนแล้วก็แบบชวนคุยอาจารย์อะให้ไม่ให้เขาสอนอะชวนคุยอาจารย์จนหมดคาบอะพยายามแบบบิ้วเรื่องอื่นไปอะ
เคย
แบบว่า <laughs> เออวิชาภาษาอังกฤษค่ะพี่อีฟชอบมากคือรำคาญมากโอเคพยายามมาชวนคุยหรืออะไรเอ้าหมดคาบแล้ว
ชวนออกนอกเรื่อง
แล้วอาจารย์ก็จะเอาเอกสารแจกให้มาทำที่บ้านเคยไหมเคยไหม
เคย
ไม่เคย
ข้าวอ่ะ อุ้ยข้าวเป็นเด็กดีนะ
แต่เพื่อนอะเป็นพวกผู้ชายมันจะแบบเอออย่างเงี้ยแต่ว่าหนูไม่เคยหนูไม่
คือ มันตั้งใจชวนคุยอ่ะ
อืม
เพื่อจะให้อาจารย์ไม่สอน
ใช่
เออเฮ้เอาอย่างนี้ว่ะพี่เคยแล้วกันเพราะว่าพี่อยู่ในพวกนั้นด้วยอยากให้เขาแบบไม่ต้องสอน
เหมือนกันก็พอแบบพอคนอื่นถามมาก็ต้องหาคิดคำถามก่อนเพื่อสวนกลับไป
เออพยายามให้อาจารย์แบบไปเรื่อยๆเออไปเรื่อยๆไม่ให้เข้าเรื่องกับที่เขาต้องสอนน่ะ
ให้เขาตอบเออให้เขาตอบ
โอเคข้อไหนแล้วเนี่ยทุกคนพ
ข้อที่
ี่ทีม
ข้อที่หก
หกต่อไปข้อที่เจ็ด
ที่7นะคะเคยแบบรวมอะรวมกันแล้วก็แบบเอาสมุดมารวมกันแล้วก็ส่งพร้อมกันปะคือต้องส่งพร้อมกันทั้งห้อง
เคย
เป็นปะ
เคย
ก็แบบพวกเก็บสมุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าบางคนที่ไม่ส่งก็เรื่องของเขา
ใช่
แต่ว่าส่วนใหญ่จะแบบส่งกันทั้งห้องเนอะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วตั้งแต่สมัยประถมแล้วเนอะเอาจริงๆอะตัวเองอะเคยเป็นต้นฉบับการบ้านไหมเป็นต้นฉบับให้เพื่อนลอกอะเออเอาจริงๆพี่เคยมีพี่เก่งแบบวิชาหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ เคย
เคย
เอออยู่วิชาอะไรอะ <laughs>
โหยมันนานแล้วตั้งแต่
เอาวิชาอะไรอ่ะสักหน่อยนี้
ไทยมั้ง
นี่ภาษาไทย
น่าจะเป็นภาษาไทยเพราะว่านอกนั้นก็ไม่ค่อยจะไทยเท่าไหร่
ภาษาไทยอ่ะน้องเค้ก
หนูเคย
ภาษาอะไร
ไปเรื่อยแบบว่ามัน
ภาษาอะไรก็ได้
ใช่แบบสมมติจะเป็นใบงานอย่างเงี้ยทำง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่บ่อยครั้ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเราจะลอกเขาอย่างเดียว
ใช่เราต้องแบ่งให้เขาลอกบ้าง
<laughs> เขาก็มีคนลอกเธอเหรอ
มี
ก็มีใครลอกเค้กด้วยเหรอ
แต่มันน้อยอ่ะ
ทำไมอะ
ไม่ค่อยไว้ใจกลัวทำผิด <laughs> ทำไมมันน้อยนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่ค่อยทำเราก็ล้อลอกเขา
เราก็รอลอกเขาเหมือนกันเคยใส่ชุดผิดวันไหมเคย
เคย
เป็นอะไรที่ต้องเป็นทุกคนน่ะเออ
เคย
ข้าวอ่ะ
เคย
มันเป็นอะไรที่ต้องเป็นทุกคน
แทบจะร้องไห้เลยตอนนั้นอะ
เหมือนกัน
อยากจะกลับไปเปลี่ยนมากรู้สึก
ทำไมอ่ะ ทั้งห้องมีคนเดียวเหรอ
อืมแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นมอนะเป็นปออะด้วยความที่เป็นเด็กด้วยแหละแล้วพอไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็จะร้องไห้
อ๋อ วันเด็ก แล้วทำไมถึงผิดทำไมถึงผิดอ่ะ
ใช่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 
น่าจะดูวันผิด
อ๋อแล้วเธออ่ะพี่เฮ้ยเหมือนกันมีความรู้สึกเดียวกันเลยเหมือนรู้สึกอายเนอะ
อืม
ใช่
รู้สึกไม่เข้าพวก
ของหนูอะมันใส่ผิดเพราะว่าเหมือนว่ามันปกติอะมันใส่ชุดสมมติวันพุธมันใส่ชุดพละอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต่วันนั้นเหมือนมีกิจกรรมอะไรแหละเขาใส่ชุดนักเรียนตัวหนูอะไม่ได้ไปอ่านหรืออะไรสักอย่างหนูก็ใส่พละไปแล้วหนูก็กลายเป็นคนเดียวที่แปลก
อืม แต่เราอาจารย์ไม่ได้ว่าอะไรเนอะ
ไม่
แต่เรารู้สึกผิดจริงๆทุกคนถ้าเราแบบใส่ชุดผิดห้องสมัยประถมอะ
อืม ใช่
จริงๆเฮ้ยพี่อีฟก็เคยอยู่ข้อเหลืออีกประมาณ2ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเคยได้เกรด4ทุกวิชาไหม 4.00 ไม่เคยอะ
ไม่อะ
เกรดสี่ทุกวิชาเหรอ
<laughs> ใช่ 4.00 ตั้งแต่ประถมเลยตั้งแต่ประถมเลย
เอาช่วงมไหน เคย
นี่จริงเหรอเด็กเรียนดีเหรอเนี่ย
เฮ้ยตอนประถมไม่เคยเคยได้เกรดสี่เหรอ
ก็4ทุกวิชาก็ A A A อะ
เออไม่เคยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคย
จริงเหรอตอนประถมมันง่ายอ่ะมัน
ถ้า ถ้าทุกวิชาไม่เคยอะ
ไม่เคยทุกวิชานะ
จริงเหรอ
อืม
จริง
อ้าว
ไม่เป็นบางวิชา
เราไม่เคย
หนูเคย
แสดงว่าเขาเรียนเก่ง
ไม่เคยอะ
ไม่คือเราอะปกติใช่ปะไอ้เนี่ย
อืม
ไม่แต่หนูคิดว่าประถมทุกคนน่าจะได้เกรดสี่นะ
คือเราปกติแต่คนเนี้ยไม่ปกติ
ไม่จำเป็น
เออ
ใช่และข้อสุดท้ายนะคะใครที่ไม่เคยเข้าห้องปกครองบ้างเคย เรื่องอะไรไม่รู้แต่เคย
ไม่เคย
จริงเหรอเฮ้ยเข้าไม่น่าใช่นะ
ไม่เคย ไม่เคยมีวีรกรรมไม่เคยมีอะไรไม่เคยอะไรเลย
เฮ้ย จริงเหรอเฮ้ยเราเคยกระเป๋าผิดระเบียบครั้งหนึ่งโดนยึดเลยอะโคตรเซ็งเสียดายต้อง200
อืม
บาท <laughs> กระเป๋าผ้ากระเป๋าเคียงอะน้องเค้ก
อื
คือแบบต้องใส่กระเป๋าเคียงอะ
ม แล้วก็กระเป๋าเป้
ก็คือแบบว่าเอากระเป๋าเคียงมาอย่างเดียวเลยเท่ๆแต่ว่าโดนแบบโดนยึดหน้าพี่ทิมน้ำตาไหลเลยอ่ะอันบ่นอาจารย์เป็นปีอ่ะอ่ะสรุปว่าพี่อีฟเคยทุกข้อน้องเค้กอ่ะ
อืม ก็เก้า
เฮ้ยมีอันนึงอ่ะที่ไม่เคยได้เกรด4อ่ะ
อ๋อ
<laughs> แล้วน้องข้าวอ่ะ
หนูได้สองเอ้ย
ก็คือเคยไป
เหลือ
เหลือสอง
8 เคยไป8โอเคน้องๆทางบ้านนะคะใครแบบเคยทุกข้อ10แต้มเลยก็เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าใครแบบได้น้อยกว่าเค้กหรือว่าแบบไม่ค่อยมีวีรกรรมอะไรอ่ะเข้ามาเช็คกันได้นะว่าเราเคยมีวีรกรรมอะไรในโรงเรียนแบบพี่อีฟน้องข้าวแล้วก็น้องเค้กไหมโอเคสำหรับวันนี้นะคะพวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนก็ถ้าคิดถึงรักพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
สอง
Eve My Tube ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย